ก็ฤดูกาลนี้เราเตรียมทีมค่อนข้างเร็วนะครับ เราเตรียมทีมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาที่ผ่านมา ตอนนี้เราเก็บตัวอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ในช่วง ปลายเดือนนี้เราก็มี Invitation ของเกษตรศาสตร์รายการนี้ แล้วเรายังมีการอุ่นเครื่องกับเพิ่ง confirm กับ สิงคโปร์อาร์มฟอร์สนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีอีกหนึ่งเกมอุ่นเครื่องกับทีมจากเจลีก และหลังจากนั้นเราก็จะมีเกมไปอุ่นเครื่องกับทีมจากมาเลเซียนะครับกำลังเช็คอยู่ว่าจะมีโอกาสได้อุ่นกับทีมชาติหรือเปล่านะครับ เราคาดหวังรายการนี้น่าจะเป็นการทดลองเรื่องของระบบเรื่องของความเข้าใจในเกม เรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันของนักเตะภายในทีมมากกว่านะครับ เรื่องพละกำลังเราคิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ก็ จริงๆตอนนี้ก็ในเรื่องในเรื่องของตัวผู้เล่นก็พร้อมแล้วนะครับในเรื่องตัวผู้เล่นก็พร้อมแล้ว แล้วก็ ในเรื่องของการฝึกซ้อมตอนนี้ก็เน้นในเรื่อง เน้นในเรื่องของฟิตเนส ก็ถือว่าปีนี้ก็ค่อนข้างจะค่อนข้างค่อนข้างจะพร้อมมากและมากพอสมควร ก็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 ถือว่าก็ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สามารถจะ ลองเกม ลองเกมลองทีมแล้วก็ได้ลองตัว ตัวผู้เล่นใหม่กับตัวผู้เล่นเก่าว่าในเรื่องของความ ในเรื่องของความเข้าใจ ว่าเขาสามารถเข้ากันได้ไหม นะครับ
เอ่อตอนนี้อ่าเอ่อลงทีมกันซ้อมทีมกันเช้าเย็นไปแล้วครับก็ คิดว่าความพร้อมตอนนี้น่าจะมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ที่ได้ไปก็มีเอกเอกภูมิโพธาลุ่งโรจน์หนึ่งคน แล้วก็ตั้งแต่ต่างชาตินะครับมีบราซิลกับ ทีมชาติเกาหลี จะเข้ามาสัปดาห์หน้า คิดว่าเวทีนี้ เหมือนกันเป็นการลองลองทีมแต่กลับกลายว่าทางเราเนี่ยก็มีความพร้อมคิดว่าขอเป็นแชมป์รายการนี้ครับ
ก็ก็คงเป็นเป็นแมตช์ที่เราเตรียมทีมเพื่อจะเล่นดิวิชั่นสองนะครับ ครับวัดระดับนักเตะนะครับผู้เล่นแล้วก็ แล้วถ้าเราเจอกับ ได้เด็กได้ประสบการณ์ด้วยได้เจอเหตุการณ์จริงๆนะครับเมื่อไหร่ถ้ามีการแข่งขันมีการชิงถ้วยนะครับรับรองครับทุกทีมก็คงเต็มที่แน่นอน นะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี กับทีมมอเกษตรศาสตร์นะครับเพื่อ เราจะได้รู้จุดจุดด้อยของเราเพื่อเพื่อพัฒนาทีม ครับก็ติดตามเชียร์ครับครับให้โอกาสเด็กชุดนี้ครับแล้วก็ตัวผมด้วย นะครับอ่าลองลองลองมาดูครับแล้ว แล้วแล้วผมว่าน่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วเร้าใจไม่ว่าจะเป็นบอลสี่เส้าแล้วก็บอลดิวิชั่นสองครับผม